ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมผมวันนี้เราอยู่กับเกม LINE Rangers ครับก็วันนี้เราอยู่กับ ไอ ดี สายฟรี part ที่สี่หรือห้าก็ไม่รู้แล้วสี่ สาม สี่ ห้าแต่ว่าอยู่แถวนี้แหละยังไปไม่ไปไหนดีครับผม ไอ ดี เนี่ยก็ยังได้อยู่ประมาณนี้อยู่เลยไอ้นี่ก็ยังไม่เต็มเพชรก็สามพันแปดแล้วไม่รู้จะสุ่มเกียร์หรือสุ่มอะไรดีแต่ต้องรอเดือนหน้าแหละว่าเกียร์หรือตัวใหม่หรืออะไรเราจะได้ยังไงไหมเราต้องมาดูกันแต่ว่าเดือนเนี้ยผมขอทำตัวหนึ่งก่อนขึ้นเป็นตัวที่จะช่วยชีวิตเราได้แล้วครับผมนี่ไงเจสสิก้าครับผมตัวนี้แหละครับตัวที่เราแจกมาซึ่งมันก็น่าจะมีไม่พอหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยไปเก็บเอาแต่ทีนี้เราจะลองมาทำเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนทำเดี๋ยวลองไปตี pvp ดูก่อนนะแบบไม่มีเจสสิก้า <laughs> ขอสักทีสองทีมามามาถึงก็เริ่มกับวันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมโดนเฟรูยิงตายไหมไม่รู้ครับจังหวะนี้เอาดูก่อนลองดูก่อนไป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 มันรู้โดนนั่นน่ะโอ้โหแรงแรงมาจริงโอ้โหสู้ไม่ได้เอ้ยน้ำแข็งก่อนน้ำแข็งไปก่อนเฟรุนเดี๋ยวยิงโหดขนาดนี้สิไม่ใช่แค่เฟรุนนะหลายตัวเลยโอ้โหตายแล้วตายแล้วสู้ไม่ได้เลยแม่ตัวเราน่าจะสู้ไม่ได้อยู่แล้วมั้งหรือเปล่าไม่รู้ โดนอัดเต็มหน้าบ้านเลยครับผมยังวะนี่โอเคเดี๋ยวเราลองจะลองใส่ลองใส่เจสสิก้ามาดูครับหลังจากนี้ว่ามันจะช่วยได้ดีหรือเปล่าแต่มันจะบวกกับทีมเดิมก็บวกไม่ได้แล้วเนี่ยเนาะโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยรีบหน่อยรีบหน่อยโอ้โหนี่มันยัดมาถึงหน้าบ้านแล้วบ้าจริงอืมไม่ไหวไม่ไหวเอ้ยตัวมันก็ยืนถึกอยู่นะแต่ก็ไม่ไหวแล้ว <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวออกมันเราอยากเราไม่อยากดูความพ่ายแพ้ของตัวเองครับเปิดมาถึงก็จะเจอความพ่ายแพ้ของตัวเองเลยจังหวะนี้เอ๊ะมาเดี๋ยวเราลองใส่ตัวเจสสิก้าไปดูไม่รู้มีโล่มันจะช่วยไหมนะเพราะส่วนมากก็ skill มันก็ทะลุอมตะหมดอยู่แล้วแต่เดี๋ยวลองขอลองก่อนโอเคครับผมอัปเกรดไปเก้าสิบห้าสองร้อยสองร้อยสิบห้าโอเคพวกนี้เดี๋ยวค่อยไปนู่นเองค่อยไปหาอัพเองโอเคส่วนพวกตัวเจ็ดดาวนี่ก็ใส่ใส่ไปเลยแล้วกันอ่ะเราไม่ได้จะใช้อยู่แล้วโอเคตอนนี้ได้อยู่แค่สองร้อยสิบนะครับผมยังไม่เต็มสองร้อยสี่แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมใช้สองร้อยสิบไปก่อนเลือดสามล้านเองอ่ะอ่าแล้วเกียร์เราล่ะชิบหายแล้วไม่มีเกียร์ผมไม่ได้เลือกเกียร์อะไรเกี่ยวกับของไอ้นี่โจมตีไว้เลยอะขอไปหยอดสักสามร้อยบีได้ไหมเผื่อมีอะไรออกเอ้ยสักสักสี่ร้อยบีอะไรแบบนี้เป็นเป็นเอาเป็นจริงๆคือ ไม่อยากหยอดเลยไม่เอาดีกว่า <laughs> ไม่อยากหยอดอะไม่ไม่เอาไม่เอา พลังชีวิตเรา บ้าจริง ใส่แบบนั้นไปแล้วกันนะความเร็วในการเคลื่อนที่ผลิตแร่ อ่าจุดเก้า ห้าจุดสาม หกจุดสอง น่าจะได้หกจุดสองนั่นแหละมาใช้ โอ้เราเลือกแต่กับเราเลือกแต่รองเท้ามาซะด้วยสิ โอเคเกียร์อื่นไม่ค่อยจะเลือกเท่าไหร่เลือกแต่รองเท้ากับอะไรพวกนี้มา นี่ส่วนข้างหน้าเราก็ ใส่นี่ไปเลยเดี๋ยวนู่นนู่น ห้าจุดสี่ห้าจุดเจ็ด หกจุดสอง ไหนๆแล้วก็เอาให้เรียกเร็วสุดๆไปเลยแล้วกันโอ้ยเสียงรถผ่านเสียงผมมันอาจจะขัดขัดหายๆหน่อยนะ โอเค ได้บวกสาม ตีอัดอัดไปครับยัดยัดใส่ไป ไอ้นี่ได้มาทุกวันอยู่แล้วบวกห้า ใส่ ใส่เรียกเร็วให้เจสสิก้าแทนแล้วครับจงจังหวะนี้ไม่มีไม่มีของไม่มีอะไร อาจจะมีแบบเสียงซิดน้ำมูกนิดๆนะครับผมผมเพิ่งกินข้าวเสร็จแล้วข้าวกับเผ็ดเผ็ด ทีนี้ก็ไม่มีเดี๋ยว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  เราต้องอัพอันนี้แต่เราไม่มีอะไรให้ใส่แล้ว ห้าจุดแปด ห้าจุดแปด ห้าจุดห้า เอาสักสองชิ้น แปดจุดศูนย์ หรือห้าจุด แปด ถ้ามันมันเหมือนกันเดี้ยเลยเว้ย โอเค เราเหลือไว้เท่านี้พอแล้วเราไม่มีของใช้แล้วนั่นน่ะเราต้องรออาทิตย์หน้า เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมในกิวผมอยู่กิวอะไรก็ไม่รู้แต่ว่า ผมลืมรับของรางวัลชิบหายแล้ว เราก็ใช้เกียร์ที่แรกๆมาหมดแล้วหก นั่นไง นั่นไง ลืมครับลืมลืมนิดหน่อย <laughs> เรียบร้อยเลย โอเคเจสสิก้าก็ใส่แบบตามนั้นไปแล้วกันนะครับผมใส่แหวกแนวแหวกแนวแหวกแนวโอ้โหค้อนเมื่อกี้ภาวนาให้ได้ค้อนนะแต่ไม่ได้เลยโอ้โห ไม่ได้เลยแต่ว่าผมลืมไปว่ามันมีเกียร์จากตรงนี้อยู่ อย่าพลาดเลยเรา เจสเจสสิก้าตัวนี้ก็เลือดแปดล้านสี่แล้วอัพไอ้นี่เต็มเลย โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวหลังๆก็ได้เยอะไอ้ของพวกนี้ เลือดสิบล้านโอเค ไป pvp กันต่อเลย เดี๋ยวรอบหน้าเราจะทำแบบที่นี่เราจะบวกเลยนะครับผมเราจะไม่สนใจไม่ไม่ไม่มันมีตัววิน โอ้ย มีตัวนี้สู้ไม่น่าได้เรามี damage ไม้เรา damage น้ำเราไม่มีเผื่อสู้ไม่ได้ ข้ามไปก่อนนี่ฝั่งนู้นมีเจสสิก้านี่บวกกับตัวนี้ ฝั่งนู้นถึกกว่านั่นน่ะ ของผมแค่เกียร์ฟรีๆ ฝั่งนู้นก็เกียร์ฟรีแหละ โอ้ยโอ้โหดาวินชีฝั่งนู้นมันก๊อปดิ ไม่จริง ไม่จริงเพื่อน เจสสิก้าเรา ทำมาเพื่อแบกทีมใช่ไหมมันยังเดินไปไม่ถึงเลยโอ้โอ้ตาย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  ยังเดินไปยังไม่ถึงเลยจะตายหายแล้วเจสสิก้าเรา โอเค โอ้เราโดนช้างฝั่งนู้นตืบไม่หยุดเลยช้างฝั่งนู้นถึกมากอะเพื่อน มันถึกกว่าช้างฝั่งเราอยู่แล้วแล้วเนาะแต่ว่า เอา missile กระจอกกระจอกไปกิน <laughs> missile วิวเอ็มมาสเตอร์โอ้ดูดิโดนทืบกลับมา ฝั่งเรามีตัวโคลาโบแล้วเว้ย ฝั่งนู้นถึกกว่าเท่าไหร่เองฝั่งเราเลือดห้าสิบล้านนะฝั่งนู้นเลือดเท่าไหร่ไม่รู้โอ้โหดูดิ ช้างฝั่งนู้นทืบไม่หยุดเลย บ้าจริง ทำไมมันอัตราการออก skill อะไรมันต่างกันขนาดนั้นเลยเหรอวะ อัตราการออก skill ผมก็แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะใส่มา บ้าจริง นี่อะไรนะ โอ้ ไม่เอาไม่รอดอ่ะเอาไม่อยู่ โดนบาวช้างฝั่งนู้นอย่างเดียวเลยนะไม่ได้ไม่โดนอะไรเลยเจเจสกงเจสสิก้าไม่ได้ช่วยอะไรเลยตอนเนี้ย <laughs> โอ้โห จะช่วยอะไรแล้วเออ stun ไปอืม เหลือเหลือแต่ตัวเดียวแล้วฝั่งนู้น เหลือตัวเหลือเหลือบาวช้างตัวเดียวแล้วจริงๆนะไม่ไม่เหลืออะไรแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้วเหลือบาวช้าง เออทำไมเจสสิก้าฝั่งนู้นมันออกมาแล้วใช้ skill เลยวะ โอ้ตายครับผม ศึกระหว่างบาวช้างนะเนี่ย ไม่ใช่ศึกของระหว่างอะไรแล้ว แล้วบอสมืดเราที่อยู่ข้างหลังก็ทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าให้ผมสุ่มเกียร์ก่อนนะอย่าอย่ารออย่ารอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอ สิ้นเดือนต้นเดือนหน้าเราจะเกิดเข้าไปดีเนี่ย จะเกิดล่วงก็ไม่รู้ แต่รอบนี้สู้นานนานนะครับผม อึ๊บอึ๊บเข้าไปเพื่อนโอเค เจสสิก้าช่วยอะไรเนี่ย <laughs> เจสสิก้าช่วยอะไรเนี่ยโดนบาวช้างตืบตายจะหมดโอ้เพื่อน เอาทีมป้องกันไม่มีอ๋อเขาไม่น่าจัดทีมป้องกันเหมือนผมเลยอูเวลสองร้อยเวลก็เยอะกว่า ใส่ลบ skill ต้าน skill พลังชีวิตอันนี้ก็ใช้ skill พลังโอ้โห เลือดเยอะกว่าผมเจ็ดสิบล้าน <laughs> มีต้านมีอะไรเรียบร้อยนี่อันนี้ไป <laughs> มีบาวช้างกันทุกไอดีเลยเว้ย บาวช้างยอดฮิต เจสสิก้าเราโอ้ <laughs> รู้สึกมีมาก็ เหมือนเหมือนจะช่วย ก็พอจะช่วยอยู่มั่งแหละถ้ามันไม่ตายซะก่อนนะนะถ้ามันเดินไปถึงซะก่อน อีกแล้วอีกแล้วโดนโดนบาวช้างตืบตายหายอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยลูกจ๋าแต่ทำไมศัตรูมันวิ่งมาถึงหน้าบ้านเราก่อนทุกทีแล้วผมไม่เข้าใจ ทุกไอดีเลยนะทั้งที่ผมปล่อยตัววิ่งออกไปก่อนแต่ศัตรูมาถึงปลื้ดวิ่งออกมาทุกทีเลยผมมันเป็นมันเป็นอะไรวะ ผมผมผมงงตรงนี้แหละ ไม่ว่าไอดีไหนต่อไอดีไหนผมศัตรูชอบวิ่งมาถึงหน้าบ้านผมก่อนทุกทีเลยโอ้ตายแพ้แพ้แพ้ <laughs> โอเค ไม่ไหววันนี้ ผมอยากรู้ทำไมศัตรูมันวิ่งมาถึงหน้าบ้านก่อนมันเป็นทั้งไอดีหลักไอดีอะไรเนี่ยเนี่ย อะไรอ่ะ ไม่ว่าไอดีไหนที่ผมลองปล่อยตัว buff วิ่งออกมาก่อนแล้วอย่างไอตัวยามาโตะแล้วพวกนี้แต่ศัตรูมันวิ่งมาถึงก่อนทุกทีเลย โอเคลองอีกสักทีครับผม ความมั่นใจไอดีนี้ไม่เอา นี่เบารอบนี้นะแน่นอนนะหมู ไม่นะก็ไม่รู้จะว่าไงแหละฝั่งนู้นมีแค่เบาธรรมดาธรรมดาหนึ่งตัว เหมือนเรา เกียร์ก็ใส่น้อยกว่าเราอีก เกียร์เดินไปเดินไป อย่าบอกนะบาวมันทืบเราตายหมดอีก ไม่เอานะ บาวเราทืบใครไม่ตายเลย <laughs> โอเคเรียบร้อยโอเคเอาคลิปนี้ทำเจสสิก้ามามันก็ดูเหมือนจะช่วยนะไม่รู้มันช่วยหรือเปล่ามันก็ช่วยพวกสตันที่มันแบบ ไม่ไม่ทะลุอมตะอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวนะนี่นี่เนี่ย มา เจสสิก้า ปึ้งโอ้โหเห็นสีทองทองมันเจสสิก้า มันไม่ใช่ ผมว่าเราต้องเอาตัวนี้กลับมาแล้วแหละดาวินชีว่าจะไม่เล่นแล้วนะดาวินชี <laughs> โอ้สงสัยต้องใช้ส่วนเจสสิก้านี่ก็ตามนั้นครับผมไม่มีอะไร อย่างน้อยก็น่าเอาไปช่วยเล่นด่านได้อยู่ เพราะด่านตอนนี้ผมขาดตัวมาตะไอ้บาวนี่ก็ยินไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่ โอเคก็เป็นว่าคลิปนี้วันนี้เลยกันนะครับผม ก็ถ้าเกิดใครชอบลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับว่าคลิปนี้เหมือนทำตัวนี้มาเหมือนเหมือนจะดีนะแต่ก็ไม่เท่าไหร่ครับผม โอเคเดี๋ยวต้องรอโคลาโบหน้าตัวอะไรแล้วก็มีร้อยสี่สิบกว่าใบร้อยห้าสิบใบไม่รู้พอไหม โอเคแล้วเจอกันนะครับขอบคุณครับไปละ